สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในวันนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับ ถ้าพิจารณาดูกันทั่วประเทศเนี่ยนะครับ หลายจังหวัดยังเกินค่ามาตรฐานครับ แต่ว่าในกรุงเทพมหานคร ถือว่าสถานการณ์นั้นดีขึ้นจากเมื่อวานนี้ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ขณะที่ถ้าสังเกตกันในโลกออนไลน์นะครับ มีการโพสต์ภาพสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสุขภาพ อย่างเช่นเลือดกำเดาไหลเกิดขึ้นกับหลายคนครับ ที่เพจ Drama addict นะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความจากลูกเพจครับหลายคนยังคงได้รับผลกระทบ เรื่องของสุขภาพจากฝุ่น PM 2.5 นะครับมีทั้งอาการเลือดกำเดาไหล บางภาพก็เป็นคราบฝุ่นที่เต็มจมูกเด็กนักเรียนไปหมดนะครับแม้ว่าเด็กๆนั้นจะสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาก็ตามและบางรายครับถึงขั้นคือไอเป็นเลือดซึ่งผู้ปกครองหลายคนเนี่ยก็ฝากข้อความผ่านทางเพจนะครับบอกว่า ช่วง PM 2.5 หนักขนาดนี้เนี่ยนะครับขอให้โรงเรียนเนี่ยอย่าให้เด็กเข้าแถวทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยเพราะว่าเด็กกลับบ้านมาแล้วก็ป่วยกันเยอะมากสำหรับผลกระทบทางสุขภาพเมื่อร่างกายของเราได้รับฝุ่น PM 2.5 เข้าไปนะครับข้อมูลจากกรมอนามัยระบุเอาไว้อย่างนี้ครับว่าในกลุ่มเสี่ยงนะครับอาจเกิดอาการระคายเคืองบริเวณทางเดินหายใจครับมีอาการแสบจมูกแสบคอหายใจไม่สะดวกเหนื่อยง่ายแล้วก็อาการไอส่วนในระยะยาวครับมันจะส่งผลทำให้เกิดโรคทั้งระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือดเนื้อเยื่อปอดอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งปอดได้ ส่วนสถานการณ์ภาพรวมฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยวันนี้นะครับพบว่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ย48 จังหวัด อย่างภาคเหนือนะครับวัดได้สูงสุดเนี่ย 84.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวัดได้สูงสุด 67.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคกลางและภาคตะวันตกวัดได้สูงสุด 120.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกวัดได้สูงสุด 69.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคใต้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับวัดได้สูงสุด 24.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครค่าเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ 48.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดย 5 อันดับเขตที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ 5 เขตก็ประกอบด้วยเขตบางกะปิ เขตบางรัก เขตบึงกุ่ม เขตหนองจอก และเขตคลองสามวา ส่วนทางด้านของแอปพลิเคชัน IQ Air มีการจัดอันดับเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก จังหวัดเชียงใหม่ของไทยอยู่ในอันดับที่ 20 ค่าเฉลี่ยฝุ่นอยู่ที่ 130 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นเมืองที่มีผลกระทบต่อผู้ป่วยหรือผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ ส่วนกรุงเทพมหานครครับวันนี้อยู่ในอันดับที่ 26 ค่าเฉลี่ยฝุ่นอยู่ที่ 92 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางครับ